วินาทีนี้สู้หรือหนีกับคอนโดมือสองบางคนบอกต้องหนีของเก่าไม่คุ้มค่าแน่ๆ แต่บางคนกลับบอกสู้เถอะเพราะทำเลมันได้ แล้วต้องเลือกอะไร และเรื่องจริงที่ไม่มีใครกล้าเล่าคอนโดมือสองหลายห้องถูกกว่ามือหนึ่งเป็นล้านๆและส่วนใหญ่ยังอยู่ในทำเลที่ไม่มีวันสร้างใหม่ได้แล้ว ไม่ว่าจะติดถนนใหญ่เดินไม่กี่ก้าวถึงรถไฟฟ้า คิดง่ายๆ ถ้าเป็นมือหนึ่งถ้าคุณมีงบเท่าเดิม ก็ไม่มีทางที่จะได้ทำเลแบบนี้ แต่ก็ไม่ใช่คอนโดมือสองมันจะดีทุกที่เสมอไป ปัญหาที่เจอบ่อยสุดคือสภาพห้องโทรมต้องรีโนเวทใหม่ทั้งระบบน้ำระบบไฟ พื้นสีของตกแต่งและเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ บางห้องนี่เหมือนถูก แต่พอรวมค่าซ่อมค่าทำใหม่ กลับแพงกว่าที่คิดก็มี นี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้หลายคนลังเล จะสู้ดีหรือจะหนีไปหามือหนึ่ง แต่ถ้ามีทีมที่รู้จริงเรื่องการรีโนเวทเชี่ยวชาญการเลือกห้องตรวจเช็คสภาพห้องทั้งหมดแค่นี้ก็อุ่นใจได้แล้วใช่ไหมแต่นี่ยังไม่หมดเพราะยังมีทีมงานด้านสินเชื่อและเอกสารดูแลตั้งแต่วันแรกจนถึงวันโอน ด้วยทั้งหมดนี้คอนโดมือสองเลยกลายเป็นของดีที่โคตรคุ้มพร้อมอยู่ทันที และวินาทีนี้คำตอบไม่ใช่เราต้องหนี แต่คือต้องเลือกให้เป็น และห้องที่ 624 Condolete ลาดพร้าวคือห้องที่จะทำให้เราสู้ได้อย่างมั่นใจ